งานใหญ่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ One Stop Open House แล้วนี่บรรยากาศทั้งความสนุกสนานนะแล้วก็การเปิดบูธต่างๆ เพื่อแนะนำคณะสถานศึกษา ค้นหาตัวเองนะแล้วก็อาชีพต่างๆสำหรับเด็กเยาวชนคนหนุ่มสาวยุคใหม่ฮะ นี่งานใหญ่ของกระทรวงอวโอ้โหนี่
มันต้องสนุกขนาดนี้เลยเหรอ
ผมอยากเห็นคนอยู่ข้างในจริงๆเลย
เหมือนรับน้องเลย
นะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน
นะ
One Stop Open House
แล้วตอนนี้เนี่ยนี่คือตัวอย่างคลิป influ ทั้งหลายนะ
เป็น One Stop Open House เป็นงานสำหรับ
ค่ะ
ที่เป็นเยาวชนคนหนุ่มสาวอะนะคือไปงานแล้วก็
คนที่กำลังจะเข้ามหาลัยหรือว่าต้องการศึกษาเพิ่มเติมในงานนี้จะมีบูธประชาลัยมากกว่า
รีวิวฮะ
70 บูธซึ่ง
อืม
ในงานมีอะไรบ้าง
เราสามารถไปดูได้ว่าแต่ละมหาลัยมีคอร์สอะไรบ้าง
ก็มีสถานศึกษาต่างๆระดับอุดมศึกษามาออกบูธ
แล้วเราสนใจหรือเปล่า จริงๆแล้วเรา ผลงานที่น่าสนใจของแต่ละมหาลัยมาโชว์ด้วยอย่างเช่นผลงานชุดนี้จากมหาลัยเทคโนโลยี
คณะต่างๆ เอาเทคโนโลยีต่างๆมาโชว์ดูสิฮะ
ค่ะ
มหานคร
โอ้โหนี่งานของกระทรวงอวนะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ
หรือว่าผลงานศิลปะต่างๆอย่างเช่นโปรเจกต์ และในงานนี้ก็จะมีบริการต่างๆที่จะช่วยเราเข้ามหาลัยได้
นี่เราให้ดูนะ บรรดา influ ที่เขารีวิวอะนะ
อย่างเช่นโซนที่ให้คำปรึกษาและแนะนำอาชีพ หรือว่า
เนี่ย
โซนที่เกี่ยวกับพวกทุนการศึกษาต่างๆและสำหรับใครที่คิดว่าเรื่องการศึกษาเยอะแล้วจะเครียดทางงานเองก็ได้มีจัด
มีคนมาให้คำปรึกษาแล้วก็มี AI ประมวลให้ด้วย
ค่ะ
โซนต่างๆให้เราสนุกไปด้วย
ว่าแบบนี้ชอบแบบนี้ไปทางไหนดี
อย่างเช่นเกมนักบินจำลองชีวิตจริงที่เห็นผมเล่นตอนแรก
เนี่ยสมัยเด็กเราไม่มีแบบนี้
หรือว่าเกมที่ให้พวกอุปกรณ์ AR VR ต่างๆอย่างเช่น
ไม่มีเลย
แล้วนี่คือความสำคัญของการศึกษา
เกมนี้ และงานนี้ก็ยังมีหลายๆอย่างให้ถ่ายรูปอย่างเช่น
เริ่มตั้งแต่
ห้องทุ่งหลวงรามนี้หรือว่าพวกห้อง
ต้นทางเลยก็คือ
Interactive หลายๆอัน
demand นะ
อืม
และก็ยังมีเวทีใหญ่ที่จัดพวกมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังๆอย่างเช่น Foxy
จะไปทางไหนจะไปเส้นไหน นะ นี่สถาบันต่างๆที่มาออกบูธ
สิ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ
ค่ะ
คืออุปกรณ์ 9D Cinema ของเขา
นะ
ซึ่งมีการจำลองภาพเสียง
มาเจอกับพวกเราที่บูธศิลปากรนะคะ เย้
ทุกคนอยากเข้ามหาลัยคณะไหนกันบ้างครับ เพราะอนาคตของทุกคนอาจจะเริ่มต้นที่นี่ก็ได้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ One Stop Open House 2024 ครับทุกคนที่เข้าร่วมในงานนี้อาจจะเป็นก้าวแรกในการสร้างอนาคตการศึกษาและอาชีพที่ตรงกับความฝันของทุกคน
เห็นไหม อันนี้คือบรรดา influ ที่เข้าไป ดูแล้วก็รีวิวฮะ ว่ามีอะไรน่าสนใจนะ
ค่ะ
ได้
นักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านล้านล้าน
นี่ นะ Gen Z หรือ Gen Z อยากจะเป็นอะไรเห็นไหม
ชื่อไอตังค่ะ อยู่ BBA จุฬาค่ะก็คือเรียนเกี่ยวกับธุรกิจ
อาชีพยุคใหม่มีเยอะกว่าสมัยเรานะ
เหมือนมีคนมาไกด์ให้เลยอะ
เนี่ยแหละโตขึ้นอยากเป็นนักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านล้านล้าน
นี่ นะฮะ
เชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้
โอ้โห
แล้วก็แบบลุยเลยทำได้แน่นอน
แล้วไม่ใช่แค่ฟุ้งฝันไปไม่ใช่แบบเพ้อเจ้อไง
อยู่ม
ไป
อืม
.5
เรียนคณะนี้
ค่ะ
ไปศึกษาเทคโนโลยีนี้
ช่องทางเป็นแบบนี
นะแล้วคุณจะ
้
มีธุรกิจ
ก้าวไปทีละก้าวได้อย่างมั่นใจ
ที่มีความ
ค่ะ
นะ
ฝันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราจะไปใน
แล้วก็ไม่ใช่แบบ
way ไหนดี แนะนำ
เป็นงานวิชาการไงนะมีความสนุกสนานในงานนะฮะนี่แบบนี้ฮะ นะ ไม่ใช่
อันนี้เป็น AI ด้วยนะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ ถึงวันที่1 ธันวาครับ
ค่ะ
นะนี่บรรดาอินฟลูนะรัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดีเนี่ยวันนี้ก็เข้าไป ดูแลอยู่ในพื้นที่นะตั้งแต่เช้านะครับเนี่ยก็มีน้องๆนะนักเรียนนะไปร่วมงานมหกรรมการศึกษาใหญ่ที่สุดแห่งปีฮะ นะแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ งานมีถึง1 ทุ่มนะทุกวัน
ค่ะ
มีมินิคอนเสิร์ตด้วย นะอันนี้มีถึงวันที่1 ธันวาคมเรียนเชิญนะครับนี่เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งซึ่งมีสาระประโยชน์นะมากๆเลย
ค่ะ
นะก็สอดคล้องกับที่ท่านองคมนตรีบอกว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญที่สุดเลยที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนะ เยาวชนถ้าเกิดว่าไปหมกมุ่นกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะไปติดตามข่าวไม่เป็นเรื่องอย่างเงี้ยนะ ต้องติดตามข่าวเป็นข่าวนะแล้วก็รวมไปถึงสร้างความฝันที่จับต้องได้จริง
ค่ะ
แล้วก็เดินตามแนวทางการศึกษา ที่มันสามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้ได้แบบนี้
อืม
สุดยอดมากก็บอกต่อลูกหลานได้นะครับ
ค่ะ
ใครสนใจที่อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์